ดีจ้า <laughs> พี่แป้งมีสติกเกอร์ไลน์แล้วนะ เป็นเจ้าของสติกเกอร์สุดเกรียนของพี่แป้งได้ง่ายๆ เพียงแค่ search ZBING เว้นวรรค Z จุดที่ร้านสติกเกอร์ในแอปพลิเคชัน Line อย่าลืมมาซื้อกันเยอะๆนะ
ซื้อเลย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 
เอ้ย นั่นอะไร ลองมาดูที่ข้างหลังตรงนี้สิ มีห้องอะไรอยู่ไหม โอ้ มีปืน เยี่ยมเลย นี่คือปืนอะไรอ่ะ อุ้ย ปืนอะไรดังปิ้ว <laughs> โง่นี่มันคงเป็นปืนที่รุนแรงมากเลยใช่ไหม ปืนเก็บเสียงค่ะ ได้มาแล้วหนึ่งอันนะคะ อาวุธใหม่ของเรา หรือว่าที่นี่อาจจะเป็นที่ตั้งของเสาสัญญาณเท่านั้น อาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับพวกแลบวิจัยอะไรบางอย่างก็ได้ ถ้าอย่างนั้นแล้วก็เราต้องล่าเนื้อดีกว่า ดูปริมาณอาหารของเราสิฮะ มันเหลือน้อยเหลือเกิน ถ้าอย่างนั้นพี่ขอตัวเบ้งเลยแล้วกัน มาเลยโอ้ยโอ้ยจิ้วจิ้วเป็นไง
อย่ายิงก้นบอกว่าอย่ายิงก้นพูดกี่รอบก็ไม่ฟังไม่ฟังเลย
โอ้ยมันตายไหมมันตายไหมไม่ตายค่ะโอ้ยยิงไปเกือบหมดแม็กแล้วอะใช้นี่แทน นี่ ยิงทีขาก็กระตุกที โอ้ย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  หิวจนวิ่งไม่ค่อยไหวแล้วนะคะวิ่งไปไกลๆหน่อยจากนั้นยิงเลยนี่1 2 3 4เอาวิ่งอีกรอบนึงไปแล้วครับโกยแนบโกยแนบนี่ผมยิงพี่จนเม็ดแดงๆนี่เต็มหน้าแล้วนะพี่โอ้ฉันไม่สะทกสะท้านฉันแข็งแกร่งแข็งแกร่งที่สุดในป่านี้มันสู้กันตัวต่อตัวสิอย่าใช้อาวุธไม่ใช้อาวุธฉันก็ตายดิพี่ เรียบร้อย โอ้โหดูที่หัว <laughs> หัวพี่นี่แทบจะกินลูกดอกผมไปหมดแล้วนะครับ เอาเนื้อมา โอเคโอเคโอเคก่อนที่เราจะตายเราต้องตั้งแคมป์ก่อน ตั้งแคมป์ข้างๆกับศพไดโนเสาร์รู้สึกโรแมนติกเหลือเกิน
โอ้ยใครฆ่าพี่เบิ้มชนเลยโอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแกเป็นสัตว์กินพืชไม่ใช่เหรอ หลังจากที่ได้เนื้อก้อนโตมาแล้วดูข้างหน้านั่นสิเราเจอกับอะไรเจ้าทีเร็กอีโมดูตามันอีโมมากๆมันกำลังคำรามร้องอยู่ลูกแม่ อยู่ไหนกันนะลูกแม่คิดถึงลูกเหลือเกิน กฎการหนีทีเร็กขั้นที่หนึ่งนั่นก็คือการเดินไปแบบไม่ต้องสนใจมันเพราะว่าถ้าเราไม่สนใจมันมันก็จะไม่สนใจเราจริงไหมใช่ไหมเพื่อน ค่อยๆเดินไป นี่ย่อเล็กน้อย ว่าไงสายย่ออุ้ยแอบในธรรมชาติพงไพรทีเร็กไม่รู้หรอก ใช่ไหม ฮัลโหล ว้าว นี่อย่าบอกนะว่าตรงนี้เนี่ยมันสามารถที่จะเชื่อมมาได้ค่ะ เอาล่ะนี่เรา survival มากๆเลยนะเนี่ยข้ามมาจากตึกนี้มาเจอศพที่ตึกนี้ได้คีย์การ์ดสีแดงมาด้วย โอเค เอาล่ะทำการยิงเจ้าตัวน้อยยิงเจ้าตัวน้อย กระโดดกระหยองกระแยง เอาเนื้อมา ได้อาหารเพิ่มอีกอันนึงแล้วจริงๆอยากจะลองฆ่าตัวใหญ่ดูเหมือนกันนะคะถ้าฆ่าได้เดี๋ยวน่าจะได้เนื้อเยอะอยู่อะ ลองใช้คีย์การ์ดเมื่อกี้เปิดดู ปึ๊บ ยินดีต้อนรับค่ะ ตรงนี้มีรถแล้วก็มีปืนด้วยนะคะโอเคดีมากตอนนี้เรามีทั้งกระสุนนะคะมีทั้งอาวุธเยอะแยะมากมายเต็มมือไปหมดเลย แล้วก็มาอยู่ที่คอสะพานตรงนี้ค่ะโอ้โหน้ำมันตัวเงินตัวทองหรือจระเข้กันเนี่ย
อาบแดดกันเถอะเพื่อนช่วงนี้สีผิวฉันไม่ค่อยแทนเลยมันขาวเกินไปน้องเชอรี่บอกว่าไม่ชอบ
ถ้าอย่างนั้นฉันขอตากด้วยแล้วกันเผื่อน้องเชอรี่จะมาชอบฉันบ้าง
ได้เพื่อนกันช่วยกันตากลม
โอ้เจ้าจระเข้เต็มไปหมดอ่ะแล้วเราทำไงดีคอสะพานตรงนี้อาจจะพอที่จะนั่งเรือไปได้นะคะแต่เรือก็ดันพังไปแล้วอ่ะ เฮ้ย ถ้าเราลงไปในน้ำตรงนี้มีหวังเจ้าจระเข้ฆ่าเราตายแน่ๆ ไม่มีทางหรอกจระเข้เยอะเกินไป เราล่ามันมาดีกว่าเอามันไปทำหนังจระเข้นี่เก่งกับตัวเล็กๆตัวใหญ่เราไม่เก่ง
อะไรอะอะไรอะเพื่อนเพื่อนมาช่วยฉันดูหน่อยที่มันตัวอะไรก็ไม่รู้มันยิงกันใหญ่เลยเนี่ยโอ้นอนโอ้
นี่นะ <laughs> อยากอาบแดดดีนักนี่แกจะได้อาบแดดทั้งวันทั้งคืนเลยสะพานตรงนี้มันพังเกินไปละฉันต้องหาสะพานอื่น
อ้ายโอ้ย
อะไรพวกแกเนี่ยขอฉันมีซีนหล่อๆกับเขาบ้างไม่ได้หรอดูเหมือนตรงนั้นมันจะมีสะพานแขวนอยู่นะคะเราน่าจะพอหลีกเลี่ยงไปได้อะ ข้ามไปฝั่งนู้นเป็นฝั่งที่เครื่องบินตกพอดีค่ะ เฮ้ย เหมือนได้ยินเสียงวิทยุสื่อสาร วิทยุอะไรบางอย่างอะเหมือนมีเสียงคนพูด แถวนี้มีบ้านคนซะด้วยลองไปสำรวจดูก็ไม่ผิดอะไรนะคะไป
โอ้โห พี่เบิ้ม
พี่เบิ้มตัวใหญ่ คอยาว วิธีการเอาตัวรอดจากคอยาวง่ายๆนั่นก็คือเราต้องยิงกระสุนเก็บเสียงไปก่อนที่ขาของมันนะครับขาข้างซ้ายของมันเนี่ยมันจะไม่สามารถที่จะเดินได้อีกต่อไปโอ้โหดูเหมือนว่าหนังมันจะหนามาก <laughs> เราจะฆ่ามันได้ไหมเนี่ยลองใช้ช็อตกันดู ป้าม โอ้โหไม่สะทกสะท้านแม้แต่น้อยหรือว่ามันจะเป็นแค่วอลเปเปอร์เฉยๆ โอ้โหคอยาวเราสู้ไม่ได้เลยนะคะตัวมันเองเนี่ยมันกินข้าวมันยังมุดลงไปจมดินเลยอย่าไปยุ่งกับมันดีกว่ามันเป็นสัตว์ที่แบบค่อนข้างประหลาดเลยทีเดียวถ้าอยู่เมืองไทยนี่ต้องส่งเข้าโรงพยาบาลบ้า โอ้โหไอตัวนี้มันก้าวร้าวมันก้าวร้าว แถวนี้มีไดโนเสาร์เยอะมากๆเลยค่ะ คุ้นๆมากอะ่ะ เหมือนแบบตึกแถวแถวบ้านเรา ลองเข้าไปดูสิ เผื่อจะมีแบบห้องอาบน้ำ มี iPad อีกแล้วค่ะ iPad นี้พูดถึง Winter Bomb Hit Chicago ค่ะ สภาพอากาศเนี่ยได้แปรปรวนนะคะในชิคาโก โอ้โห แล้วฉันจะอยู่รอดได้ดีไหมเนี่ย ตรงนี้มี biohazard ด้วยนะคะ เป็นเขตกักกันค่ะ ในนี้เนี่ยต้องสะสมพวกอาวุธชีวภาพไว้เยอะแน่ๆเลย เรายังอยู่ใกล้ตรงนี้เลย ไปเถอะ มันมีรถเมล์แถวนี้ด้วยนี่นะ เฮ้ย น่าจะมีเด็กนักเรียนตายอยู่ในนี้หรือเปล่า เน่หนูหนู หนูอยู่ตรงนี้หรือเปล่า ไม่แน่นะ รถเมล์นี้อาจจะสร้างเป็นแบบสะพานให้เราก็ได้นะคะ เราต้องหาของแข็ง นี่ไงของแข็งเจอแล้ว เจ้าไดโนเสาร์มาช่วยหน่อยสิ
ช่วยอะไรเหรอ
มาช่วยดันรถเมล์ฉันหน่อย เมื่อกี้มันบอกนะคะว่าตรงนี้เนี่ยเราไม่สามารถข้ามไปได้ค่ะ ต้องหาทางที่จะข้ามไป ทางเดียวก็คือใช้รถเมล์นี่นะคะ ดันให้มันกลายเป็นสะพาน ถ้างั้นเราต้องยิงมัน นี่มานี่ ดูแข็งเป็นหินเลย สงสัยมันจะไม่รู้ มานี่มานี่เร็ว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 ตรงเนี้ยตรงเนี้ย อุ้ยอุ้ยมันเป็นทางเป็นความคิดที่ไม่ดีเลย มันเป็นความคิดที่ไม่ดี ช่วยหน่อย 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 โอ๊ย
โอ้โห เดี๋ยวอย่าพึ่ง
แกเอาผิดอันแล้ว ฉันอยู่นี่ ฉันบอกเอาแค่นั้น เอาแค่รถนักเรียน ไม่ต้องเอาฉันไปด้วย ดูมัน ดูมัน
ดูเต้นละเนี่ยเต้นละคิดว่าตัวเองน่ารักใช่ไหม ก็พอตัวนะน่ารักหน่อยๆฟรุ้งฟริ้งนิดๆ
ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค เฮ้ย ตกเขาไปไม่รู้ต่อกี่รอบต่อกี่รอบ มา ตอนนี้เราข้ามมาได้แล้วค่ะ สะพานฝีมือของฉันเอง ข้างหน้ามี raptor หลายตัวนะคะ พี่แป้งว่าเราย่องไปดีกว่านะ ย่องไปไม่ให้มันรู้ เพราะว่าอาวุธของเราเนี่ยเริ่มเหลือน้อยลงละ เมื่อกี้เอาไปยิงเล่นกับไอตัวนั้นเพลินไปหน่อย กระดึบ กระดึบ
ฉันว่านะ เมื่อกี้นายได้ยินเสียงโครมครามหรือเปล่าเพื่อนฉันก็ได้ยินไอ้เจ้าตัวใหญ่มันคึกคะนองอะไรก็ไม่รู้อาจจะมีใครไปแย่มันก็ได้มั้งไม่รู้สิเพื่อนฉันก็ยังไม่มั่นใจเดี๋ยวเราไปถามพี่เบิ้มดูดีกว่า
ตอนนี้เรามาถึงในเมืองแล้วนะคะ มีเจ้าสามเขากำลังงอบแงบงอบแงบอยู่ อย่าไปยุ่งกับมันเลยดีกว่า เราต้องหาทางข้ามแม่น้ำตรงนี้ไปค่ะ เพื่อที่จะไปสำรวจเมือง โอ้โห อะไรจระเข้จะตั้งหน้าตั้งตารอเราขนาดนั้น โอ๊ย โอ๊ย ไม่พี่ครับ ผมไม่ทำอะไรพี่ทั้งนั้นเลยครับ ผมขอแบบข้ามไปอย่างง่ายๆ ตรงนี้น่าจะพอข้ามได้นะคะ มา อึ๊บ
เอ้ พี่มาได้แล้วพี่ ฉันก็อยากไปอยู่แต่ฉันติดบั๊กดู
ตรงไหนได้อีกโอ้ดูจระเข้ว่ายต่องแต่งเลยค่ะถ้าเราลงไปนี่มันพร้อมที่จะระงับเราได้ตลอดเวลานะคะ วอลเปเปอร์ชัดๆ <laughs> งั้นไม่ต้องกลัวแล้วจระเข้ปลอม เอาละข้ามมาฝั่งนี้เรียบร้อยค่ะ
เราจะข้ามทำไมในเมื่อตรงนี้ก็มีสะพาน
โอ้โห เมืองตรงนี้แต่ก่อนน่าจะเคยเจริญรุ่งเรืองนะคะแต่ว่าเจ้าไดโนเสาร์พวกนี้เนี่ยมันมาบุกซะก่อน เอาล่ะ ไม่แน่นะอาจจะมีใครรอดเหลืออยู่ก็ได้นี่ข้างล่างมีใครรอดอยู่หรือเปล่า
ไม่เห็นแล้วไงเดินอยู่เนี่ยรอดชีวิตนะเนี่ย
ไอ้เจ้าดึกดำบรรพ์ล้านปีไอ้เจ้าบ้าไม่ได้ถามแกซะหน่อย เอาล่ะ ตรงนี้มีป้ายโฆษณารถแรมโบกินี่ นี่ไม่คิดกันบ้างเหรอว่ารถอยู่ที่นี่เยอะมากๆเลยนะคะผู้คนหายไปไหนกันหมดตรงนี้มี raptor แต่ไม่เป็นไรฉันมีปืนคู่ใจลองเดินเข้ามาเด้โอ้โหไม่ตายไม่ตายเนี่ย เอือบ ไม่ไหวละเลือดของฉันใกล้จะหมดเต็มทน ขอย่าง raptor กินแป๊บ
โหล่างทั้งตัวเลยล่ะเพื่อน
ใช่ฉันจะกินแกทั้งตัวเนี่ย รู้สึกรถจะเริ่มน้อยลงแล้วค่ะ น่าจะเป็นทางที่สะพานมันขาดพอดี เนี่ยตรงนี้เอง ถ้าเราสไลด์ลงไปน่าจะพอได้อยู่นะคะ1 2 3ฮึบโอ้ยเกือบ ข้อเข่าฉันยังดีอยู่ตอนนี้เนี่ยได้กินแคลเซียมเพิ่มละ เรียบร้อยลงมาได้โดยสวัสดิภาพค่ะ เราจะไปทางไหนต่อดีอะโอ้โหมีภาพนูดๆด้วยที่รู้สึกกระชุ่มกระชวยขึ้นมาทันทีเลยเมื่อเจอกับภาพนี้ ตรงนั้นมีเจ้าตัวเล็กอยู่นะคะมาตัวเล็กอ่ะอุ้ยตัวเล็กเนี่ยใช้ shotgun เลย shotgun เอาไว้ใช้แบบพวกตัวใหญ่อย่างแกเนี่ยต้องหน้าไม้ หน้าไม้ เน่
เฮ้ยอย่านำเพื่อนเข้าอย่านำเพื่อนเข้า
กระจอก ฉันอยู่ที่นี่เนี่ยจนฉันเนี่ยเซียนไดโนเสาร์ซะแล้ว นี่นะมีรถตำรวจอยู่น่าจะมีสถานีตำรวจอยู่แถวนี้เนาะ โอ้ไม่มีอะไรให้เราแบบค้นหาบ้างเลยหรือไงมีแต่บ้านร้างๆนะคะเขาอาจจะทำยังดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ว่าพี่แป้งอุ๊ย พี่แป้งว่าในนี้ต้องมีอะไรแน่ๆเลยอะมีรั้วล้อมแบบเนี้ย ต้องมีความลับ อะไรบางอย่าง เอาละทำการยิง raptor ก่อน
เฮ้ยใครซุ่มยิงอ่ะใครซุ่มยิงอย่าให้ฉันออกไปได้นะถ้าฉันออกไปได้นะก็ย้ำหนวดแกกินให้หนวดแกโล้นเลย
อย่านะอย่ากินหนวดฉันมันหนวดฉันปลูกมาแพงตัวนั้นด้วยค่ะ ทำการฆ่ามันให้หมดก่อนถ้าเราเดินเข้าไปเนี่ยมันกัดเราแน่นอน มายิงมันแบบติดบั๊กแบบนี้แหละนี่คือการทดลองระบบความสมจริงของเกมลองดูซิว่าแหล่งน้ำน้อยๆแบบนี้จะมีจระเข้โผล่ขึ้นมาหรือเปล่า มาลองดูลงไปแบบนี้ หุย แช่น้ำไว้
โผล่มาสิ
พ่อมาจากไหนเนี่ยดูขากระตุกเลย นี่เกิดอะไรขึ้น มีคนตายเต็มไปหมดเลย เดี๋ยวนะ มองหน้าดีๆผู้ชายคนนี้มันอยู่บนเครื่องบินของเรานี่นา ตายแล้วพวกเขามาอยู่ที่นี่ได้ยังไงอะแสดงว่าคนที่นี่ไงเจ๊ ที่ฉันเล็งไว้เธอตายแล้วฝีมือไดโนเสาร์ตัวไหนกันแน่ ฝีมือตัวไหนออกมาเดี๋ยวนี้โอ้โหไม่ใช่ไดโนเสาร์นี่มันคนอ้ายโอ้ยโอ้ยอย่ายิง ติดตามชม episode ต่อไปโอ้โห กำลังเข้าได้เข้าเข็มเลยนะคะคือเราเนี่ยดันเจอเพื่อนซะแล้วแต่เพื่อนของเราตายหมดแต่ไม่ใช่ฝีมือของไดโนเสาร์นะคะเป็นฝีมือของมนุษย์ด้วยกันในเกาะนี้มีอะไรแปลกๆแน่ๆเลยค่ะก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่า EP 2เนี่ยเขาจะมาเมื่อไหร่แต่ถ้ามาเมื่อไหร่เนี่ยเดี๋ยวพี่แป้งจะเล่นให้ดูแล้วกันนะคะสำหรับวันนี้พี่แป้งต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พี่แป้งด้วยนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ น้องๆ คนไหนที่อยากดูคลิปใหม่ๆของพี่แป้งก่อนใครนะคะก็อย่าลืมกดปุ่ม Subscribe ให้พี่แป้งตรงนี้เลยแต่ที่สำคัญไปกว่านั้นนะคะนั่นก็คือการกดที่กระดิ่งแจ้งเตือนค่ะรับรองเลยว่าพี่แป้งลงคลิปปุ๊บน้องๆ จะได้เห็นคลิปปั๊บทันทีเลยใครยังไม่กดเนี่ยนะคะก็อย่าลืมกดกันด้วยนะกดเลยกดเลยกดเลยจะได้ดูเป็นคนแรกๆเลยเนาะ